สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก Money Online วันนี้ก็จะมา คลิป ถอนวิทนะครับ ถอนวิท โอเคเรามาฟังคำเตือนก่อนคำเตือนแม้ผู้นำเสนอจะพยายามศึกษาข้อมูลและกลั่นกรองอย่างดีที่สุด ให้เป็นข้อมูลเพื่อใช้ตัดสินใจลงทุนของนักลงทุนที่สนใจเท่านั้น เนื้อหาภายในคลิปเป็นเพียงความเห็นส่วนตัวและเป็นข้อมูลที่ผ่านมาในอดีต จึงไม่สามารถการันตีผลตอบแทนในอนาคตได้ หากในอนาคตมีความเสียหายเกิดขึ้นจากการลงทุนผู้นำเสนอขอชี้แจงว่า ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในธุรกิจนั้นๆซึ่งเป็นเพียงผู้ที่เข้ามาลงทุน ตามที่ธุรกิจดังกล่าวได้ประกาศหรือโฆษณาไว้ การลงทุนในสกุลเงินดิจิทัลทุกประเภทมีความเสี่ยง หากไม่สามารถรับความเสี่ยงได้ไม่แนะนำให้ลงทุนโดยเด็ดขาดเพราะการลงทุนในสกุลเงินดิจิทัล คุณมีโอกาสสูญเสียเงินเต็มจำนวนได้ในทุกๆกรณีนะครับ ก็ ต้องพร้อมนะฮะต้องพร้อมรับความเสี่ยงได้นะฮะถึงค่อยมาเล่นนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปที่เว็บสำหรับคนที่พร้อมนะครับพร้อมที่จะลงทุนพร้อมที่จะรับความเสี่ยงได้นะฮะ ก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างนะฮะสมัครนะครับใส่ชื่อนะครับแล้วก็ Gmail แล้วก็รหัสยืนยันรหัสแล้วก็ใส่ตามเลขที่เห็นนะครับ ติ๊กตรงนี้นะฮะแล้วก็ คลิกเข้าไปเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปที่เว็บกัน วันนี้นะฮะผมจะมาถอน นะครับ ก็สำหรับ วิทนี่ก็เปิดมาแล้วนะครับหกสิบสามวันนะฮะก็สองเดือน การจ่ายก็ปกติดีตลอดนะครับ ส่วนผู้ที่เข้าไม่ได้ถอนไม่ได้อันนั้นผมไม่ทราบนะฮะว่าท่านไปทำ อะไรผิดหรือเปล่านะฮะ ต้อง เอ่อลอง support ไปนะฮะถ้า support ได้ก็โชคดีไป ส่วนท่านที่ support ไม่ได้อันนี้ก็คงจะเป็นเพราะว่า หนึ่งนะฮะหนึ่งนะครับ การเปิด ไอ พี นะฮะสองนะฮะ อืม อย่างสมมุติว่า ไอ พี หนึ่งเนี่ยเราเปิดเครื่องนี้นะฮะส่วน ไอ ดี เราไปเปิดใน ไอ พี เดียวกันอย่างเงี้ย นะฮะมันทำให้เราโดน บล็อกได้นะครับ หรือ นะฮะ การเข้าเว็บนะครับคือลืมรหัสผ่านนะฮะแล้วก็ยังพยายามจะเข้านะครับโดยไม่ หยุด ไม่ยอมหยุดพักก่อนนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมเคยนะฮะเคยเข้าเว็บไม่ได้นะฮะ เขาบอกรหัสผิด ซึ่งมันมีตัวพิมพ์เล็กนะฮะที่ผม ทำ ผมจะทำพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่และใส่เครื่องหมายพิเศษ นะฮะ ทีนี้มัน ผมไม่ทำตัวพิมพ์ใหญ่ นะฮะ มันเป็นพิมพ์ใหญ่หมดมันก็เลยเข้าไม่ได้นะฮะจนผมต้องส่งเมลไป ส่ง ส่ง support ไปนะฮะแล้วก็บอกเนี่ยเนี่ยนะแล้วก็ส่งหลักฐานการที่ผมลงทุนนะฮะผมส่งหลักฐานการที่ผมลงทุนแล้วก็ถอนนะฮะให้เขาไปด้วยนะครับ ให้เขาไปเช็คดูแล้ว เขาเลยบอกว่าผมอะใส่รหัสผิด นะฮะแล้วก็พยายามที่จะเข้านะฮะเขาเลยมองว่าเป็นสแปร์นะฮะ อันนี้เพื่อนๆลองดูนะฮะลองดูเอาหลักฐานที่เราลงทุนแล้วก็ที่เราถอนนะถ้ามีนะ แล้วก็ส่งให้เขา support ไปนะครับ ก็พูดดีๆหน่อยนะฮะผมก็ พยายามพูดดีที่สุดอะนะฮะคือเขียนเขียนให้ดีที่สุดอะคือเขียนไปในทำนองที่เราผิด นะครับ นะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปถอนนะฮะสำหรับสมาชิกใหม่นะฮะถ้าสมัครเข้ามานะฮะรับทันทีสามดอลลาร์นะครับ รับสามดอลลาร์นี่เอาไปทำอะไรก็ไปขุดนะฮะขุดนะครับมันไม่ได้สามารถมันไม่สามารถถอนได้นะ ต้องเอาไปขุดนะครับ ส่วนเพื่อนสมาชิกนะฮะที่ลงทุนถามว่าถอนอะไรเร็วที่สุดนะฮะมันก็มีนะฮะ BCH ถ้า อัลกอริทึม เอส เอช เอ สองห้าหกนะฮะก็ต้องเป็น ETH นะครับ ETH นะฮะ ลงทุนก็เพื่อนๆก็มาลองใส่ดูนะฮะว่า ฉันจะกี่วันถอนทีอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าเกิดว่าลงสอง ETH ก็ถอนมันทุกวี่ทุกวันนั่นแหละนะครับ แล้วก็ ลองดู Dogecoin นะฮะ Dogecoin นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะฮะ ถอนได้ทุกวัน นะครับหนึ่งแสนห้าหมื่น Litecoin ล่ะ Litecoin นี่เยอะนะ ต้องลงเยอะ นะถึงจะถอนได้นะฮะแปด Litecoin เพราะราคามันถูกนะครับ ราคามันถูก โอเคส่วนอื่นๆก็ลองเพื่อนๆก็ลองเข้ามาคลิกตรงนี้ดูนะครับ วันนี้ผมจะถอนอะไรดีนะฮะมันมี Bitcoin นะครับแล้วก็ Bitcoin เนี่ยถอนขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งแสน นะฮะ แล้วก็ BCH นะฮะ BCH นะครับถอนขั้นต่ำที่ หนึ่งล้านห้าแสน นะฮะผมสองล้านแล้วนะ นะฮะอันเนี้ยจะถอนได้เร็วนะครับแล้วก็ตัวนี้นะฮะ บี เอส วี นี่ก็ถอนเร็วนะฮะ เพราะว่า มันขุดได้เร็วอะนะฮะ แต่ถ้า Bitcoin เนี่ยมันต้องรอราคาตลาดนะครับ Litecoin ก็เช่นกันนะครับก็ ขุดเร็วนะฮะ BCH เหมือนกันนะฮะ ที่หลักๆที่ขุดผมขุดตอนนี้ก็จะมีนะครับ ผมจะสลับกันนะครับ BCH แล้วก็ บี เอส วี นะฮะ ส่วน ETH นี่ก็ขุด ETH เป็นอย่างเดียวแล้วก็ Litecoin ผมจะขุดคู่กันกับ Dogecoin นะครับ ส่วนเหรียญอื่นนี้ไม่นะฮะไม่ขุดนะครับเพราะว่า มันใช้จำนวนถอนเยอะนะครับ นะฮะต้องต้องต้อง ยอดต้องสูงนะฮะถึงจะได้ถอนเร็วนะครับ โอเค เดี๋ยวเริ่มจาก Bitcoin ก่อนนะครับ ผมก็ไปที่กระเป๋า Via BTC นะฮะ แล้วก็ เอามาวางนะครับ ถอนหนึ่ง สามสามสามนะครับ โอเคไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็ Bitcoin Cash นะฮะ Bitcoin Cash ผมก็มาที่ Bitcoin Cash นะฮะ Bitcoin Cash นี่หน้ากระเป๋าเดียวกันกับ Bitcoin อะนะ อันนี้ผมมีอยู่ สอง สี่ หก แปด สี่แล้วกันนะฮะ โอเคนะครับได้แล้วนะฮะ ต่อไปนะครับต่อไปผมจะถอนอะไร Litecoin ยังไม่ถึงนะฮะ Litecoin นี่ถอนที่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ก็ต้องมาเป็นที่ Dogecoin นะครับ ถอน Dogecoin นะครับ Dogecoin ผมมีเท่าไหร่ สองแปดหกเจ็ด ก็ใส่ไปสองแปดหกเจ็ดนะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้เลยนะฮะ โอเค ก็มีทั้งหมดสามนะครับ สามยอดที่ถอนนะฮะก็รอนะครับรอ นี่นะครับ นี่คือที่ผมถอนไปนะฮะ คือเขาจ่ายจ่ายปกติอะนะครับ นะฮะเขาจ่ายปกตินะครับ ก็ลองดูนะฮะสำหรับเว็บนี้ผมคิดว่านะ ถ้ามันเป็นของไม้เนี่ยก็ปีแน่นอน นะฮะถ้าถ้าเป็นไม้มาเปิดเองนะแต่คิดว่าน่าจะใช่แหละนะครับ เพราะว่าไม้ก็ปิดไปแล้วนะฮะตอนนี้เขาก็มาวิทย์อย่างเดียวเลย ผมก็คิดว่าปีถ้าใครลงช่วงนี้ก็โอเค สองเดือนคืนทุนนะฮะสองเดือนคืนทุนต่อไปก็กินยาวเลยนะฮะ ส่วนวิธีการที่จะให้ผลกำไรที่เร็วขึ้นนะฮะมันก็มีความเสี่ยง อยู่ในตัวของมันนะครับ แต่เนี่ยการการที่จะกระทำนั้นๆต้องรับความเสี่ยงให้ได้นะฮะเราถึงจะทำกันนะครับ โอเคโดยส่วนตัวแล้วก็ นะฮะ ก็ ต่างคนต่างมีเทคนิคดีกว่านะ <laughs> โอเคก็ รอนะฮะรอรอรอเงินเข้าอย่างเดียว ส่วน อารันด้านะฮะอารันด้านี่ก็ ปกตินะจ่ายปกตินะครับ เอ่อวันนี้ผมได้เมื่อเช้านะฮะ ได้ยอดมาที่ ศูนย์จุดแปดสาม นะครับ คือราคา BTC มันขึ้นนะครับ ราคา BTC มันขึ้นก็เลย ทำให้ เอ่อ เปอร์เซ็นต์นะ สูงขึ้นนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่ากินยาวนะ ลงทุนกินยาวๆนะฮะ ก็เพื่อนๆก็ลองดูกันนะฮะส่วนตัวนี้ก็ผมยังถอนได้อยู่นะฮะตัวนี้ก็เดี๋ยวอีกอีกสักวันสองวันผมก็จะถอนนะฮะ ก็ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณนี้แหละนะครับที่เล่นอยู่นะฮะ นอกนั้นก็ไว้ใจยากละ <laughs> เพราะมี คิว MINING ถอนไป นานละยังไม่ได้ก็คิดว่า คงอีกไม่นานก็คงปิดหนีแล้วนะฮะ เออ กุ้มใจ มีแต่เว็บบินบินเนาะ เหลือแต่เว็บพวกนี้แหละที่ให้พอให้เราพอได้เก็บได้กินไปนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะฮะได้ทุนคืนไวๆกำไรกันเยอะๆไม่โดนหลอกไม่โดนโกงนะครับไม่เข้าใจตรงไหนฝากคำถามได้ที่ใต้ลิงก์นะฮะ หรือจะทักไลน์ส่วนตัวมาก็ได้นะฮะ สอบถามได้ตลอดนะครับ ว่างผมก็จะเข้ามาตอบให้นะฮะ ส่วนการลงทุนเว็บอื่นๆก็ รอดูกันต่อไปเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับวิทย์นะฮะจ่าย ยังจ่ายนะฮะ ก็เดี๋ยวเ, เงินเข้าผมก็จะอัดคลิปอีกครั้งนะฮะอัดคลิปอีกครั้ง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ออยู่บ้านก็หารายได้ได้นะครับอยู่บ้านก็หารายได้ได้นะครับโอเคสวัสดีครับผม